สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพามาชม มุมโคโลคาเซียของป้าแต้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาแนะนำบอนโคโลคาเซียต้นไหนนั้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะที่ป้าแต้จะแนะนำให้รู้จักนะคะ บอนโคโลคาเซียต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนโหราก้านลายนะคะ ลักษณะของบอนโหราก้านลายนะคะ ก็จะ ดูที่ก้านกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีก้านที่ลายนะคะสมกับชื่อเขานะคะ แล้วก็จะมีใบจะเป็นสีเขียวนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียวทั้งใบค่ะ กระดูกใบก็เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ มีหูนะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ ก็หยักจนถึงสะดือของใบเลยนะคะ ลักษณะหลังใบของบอนโหรานะคะ ก็เป็นพื้นใบก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ นะคะ แล้วก็ ขอบใบจะเป็นพลิ้วๆอย่างนี้เลยนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ ลักษณะก็จะ คล้ายๆออดิบนะคะ แต่ เขาก็จะมีข้อแตกต่างนะคะสำหรับออดิบนั้นนะคะ รอยหยักระหว่างหูจะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ แต่สำหรับบอนโหรานะคะ จะมีรอยหยักระหว่างหูนะคะ จนติดถึงสะดือนะคะเพื่อนๆบอนโหราก้านลายนี้นะคะ เป็นบอนที่รับประทานไม่ได้นะคะ ไม่เหมือนออดิบนะคะ ออดิบนั้นเรารับประทานกันได้นะคะ นี่นะคะ เป็นบอนบ้านๆนะคะ เป็นบอนพื้นบ้านทางภาคใต้นะคะ ก็มีลักษณะเด่นที่ก้านค่ะ ก้านลายนะคะ แล้วก็ลักษณะใบของเขานะคะ อาจจะมีใบที่โตกว่านี้นะคะ เมื่อเขาโตเต็มวัยนะคะ จะมีใบใหญ่นะคะ คล้ายๆใบของบอนหูช้างนะคะ เพื่อนๆ ก็จัดว่าเป็นตระกูลโคโลคาเซียอีก ต้นหนึ่งนะคะ ที่วันนี้นะคะป้าแต้ อยากแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่รู้จักนะคะ ว่ามีบอนที่ชื่อโหรานะคะ ก็เป็นบอนพื้นบ้านนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สามารถมาปลูกประดับ บ้าน ไว้นะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ เพื่อความ เขียวเป็นธรรมชาตินะคะทำให้บ้านเรานะคะ ดูร่มรื่นดีนะคะ สำหรับ การขยายพันธุ์หรือว่าการใช้ดินก็เหมือนตระกูลโคโลคาเซียนะคะ สายพันธุ์อื่นๆนะคะ ก็จะ ขยายพันธุ์โดยใช้ แยกหน่อหรือไม่ก็ใช้ข้อไหลนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ของป้าแต้ยังไม่มีข้อไหลนะคะ เพราะว่ายังเลี้ยงเขายังได้ไม่นานนะคะเพื่อนๆ สามารถเลี้ยงได้ทั้งแบบดินแบบนี้นะคะ และก็สามารถเลี้ยงได้แบบมีน้ำขังก็ได้นะคะ มีน้ำขังเหมือนเราเลี้ยงบัวนะคะ สำหรับบอนโหราก้านลายนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้พามารู้จักบอนพื้นบ้านนะคะ อย่างโหราก้านลายนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงให้ความรู้นะคะ และประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ บางคนที่ยังไม่รู้นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ ถ้า มีประโยชน์และมีความรู้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ป้าแต้ได้ทำคลิป ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีนะคะ